ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ
ขอบคุณ fan art จากคุณธนพัฒน์ดาเมืองอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่ส่ง fan art เข้ามาอีก โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม SlamUnderz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันใน 10 Digimon ร่างอาร์เมอร์กันใน part ที่ 6 แล้วนะฮะ ก็ผมขอบอกเลยนะฮะว่า part หน้าก็คงจะหมดแล้วนะฮะ เพราะว่า part นี้เนี่ยก็เกือบจะหมดทุกตัวแล้วนะฮะ เพียงแต่ว่า part หน้าเนี่ยจะรวมตัวพวกร่าง X ไว้ด้วยนะฮะ แล้วเราก็จะไปต่อที่ร่าง X โอเค ถือว่าทุกคนเข้าใจหมดแล้วนะฮะ เราไปฟังกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ลายแรกของเราในวันนี้ก็คือโกดมอนนะฮะ โกดมอนก็คือเทลมอนที่ใช้ดิจิเมนทัลแห่งความหวังนะฮะ รูปร่างของเขาเนี่ยจะดูเหมือนแพะขนาดใหญ่สีดำ และเขามีหน้าที่คอยปกป้องโบราณสถานมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วนะฮะ โดยการสร้าง barrier ขึ้นมาป้องกันโบราณสถานไว้ แต่เนื่องจากว่าเขาเป็นแพะนะฮะ นิสัยมันก็เลยเหมือนแพะไปด้วยไง จากที่จะปกป้องข้อมูลก็ดันไปกินบันทึกข้อมูลที่สำคัญสำคัญซะเองนะฮะ คือ what the fuck มาก เขาสร้างมึงมาปกป้องไม่ใช่มากินแบบนี้นะฮะทำให้บางตัวเนี่ยรู้สึกอับอายมากที่ตัวเองมีนิสัยเหมือนกับแพะนะฮะ และก็ศัตรูตามธรรมชาติของเขาก็คือฮาปีมอนนะ เพราะว่าฮาปีมอนนี่คือโจรร้ายที่จะเข้ามาขโมยข้อมูลต่างๆในโบราณสถานนะฮะ ท่าไม้ตายของเขาก็คือ Mystic Bell นะฮะ จะเป็นการสั่นกระดิ่งที่คอ ซึ่งจะทำให้ดิจิมอนที่ชั่วร้ายนั้นสงบลงได้นะฮะ เขาเคยปรากฏตัวในภาคฟอนเทียด้วย แล้วก็เป็นคนที่พาตาคุยะไปหาโอฟานิมอน แต่ก็ถูกเครูบิมอนฆ่าตายในที่สุด ลายที่ 2 ของเราในวันนี้ก็คือเนเฟอร์ทิมอนนะฮะ คือเทลมอนที่ใช้ดิจิเมนทัลแห่งแสงนะฮะ และก็เป็นร่างหลักๆของเธอที่ใช้ในภาคเซโรทูช่วงต้นด้วย เธอมีพลังแห่งแสงที่สามารถขจัดความชั่วร้ายได้นะฮะ เหมือนกับเอ็งเจมอนนี่แหละ ถึงแม้ว่าเทลมอนนะฮะจะไม่ใช่ผู้สืบทอดสายเลือดหรือว่าสปีชีส์ Ancient มาจากดิจิมอนยุคโบราณนะฮะ แต่เธอก็ยังสามารถใช้อาร์เมอร์ได้เต็มประสิทธิภาพโดยการปลุกพลังที่ซ่อนไว้ในสัดส่วนข้อมูลของตัวเธอ ท่าไม้ตายของเธอก็คือ Rosetta Stone นะฮะ จะเป็นการอัญเชิญศิลาจารึกที่เขียน digicode ไว้เอามาโจมตีศัตรูนะฮะ และก็ Curse of Queen นะฮะ จะเป็นการยิงลำแสงความร้อนสูงใส่ศัตรู ซึ่งท่านี้บอกว่าดีมากเลยทีเดียว ลายที่ 3 นะฮะ โอพอสซัมมอน คือเทลมอนที่ใช้ดิจิเมนทัลแห่งความอ่อนโยนนะฮะ เธอจะถือลูกโป่งหลากสีไว้มากมาย ทำให้ดูเหมือนว่าเป็นดิจิมอนประเภทหุ่นเชิดจากนิยายนะฮะ เวลาที่เธอโกรธนะฮะ เธอจะปล่อยลูกโป่งจำนวนมากใส่ศัตรู ซึ่งมันจะเต็มไปด้วยไวรัสคอมพิวเตอร์นะฮะ ก่อนที่จะจุดระเบิดใส่ เธอชอบที่ที่แบบว่าแห้งๆนะฮะ อย่างทรายอย่างเงี้ย เธอชอบมากก็เหมือนแมวทั่วไปนะฮะ แล้วก็ชอบแบบว่าเอาตัวเนี่ยไปคลุกทรายหรือว่าหลบอยู่ใต้ทรายนะฮะ แต่ถึงเธอจะหลบอยู่ใต้ทรายยังไง เธอก็หลบไม่มิด เพราะว่าลูกโป่งเธอมันยังลอยอยู่นะฮะ หลบไปเขาก็รู้อยู่ดี การเคลื่อนไหวของเธอนั้นนะฮะ บอกเลยว่าจะเป็นการกระโดดไปมาแล้วก็ค่อยๆล่อนลงอย่างช้าๆ เพราะว่าเธอนั้นถือลูกโป่งไว้ไง จึงทำให้หลายคนนั้นรำคาญมาก เพราะว่าการเคลื่อนไหวของเธอนั้นช้ามาก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอนั้นจะถูกจับตัวได้ง่ายนะฮะ ท่าไม้ตายของเธอก็คือ Mad Balloon นะฮะ ซึ่งจะเป็นการปล่อยบอลลูนระเบิดนี่แหละใส่ศัตรู เธอเคยปรากฏตัวใน Digimon Cross Wars ภาค 2 นะฮะ แถมยังเป็นหนึ่งในดิจิมอนประเภท Armor ที่มีไม่กี่ตัวนะฮะ ที่สามารถพัฒนาร่างหลังจากเป็น Armor ได้แล้วกลายเป็นโชฮักไคมอน ซึ่งเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์ได้ด้วยนะฮะ ลายที่ 4 นะฮะเมลดรามอนคือเทลมอนที่ใช้ดิจิเมนทัลแห่งปาฏิหาริย์นะฮะ และก็กลายเป็นดิจิมอนไซบอร์กประเภทมังกรที่ทั้งร่างนั้นนะฮะทำมาจากโครมดิจิซอยซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของดิจิเมนทัลแห่งปาฏิหาริย์อยู่แล้วว่าใครก็ตามที่ใช้เนี่ยน่าจะได้โครมดิจิซอยไปใช้ฟรีๆนะฮะเขาคือพาหนะคู่ใจของไนมอนเลยนะฮะเนื่องจากด้วยขนาดตัวที่ใหญ่อยู่แล้ว จึงทำให้ดูเหมือนว่าเป็นป้อมปราการที่สามารถเคลื่อนที่ได้ท่าไม้ตายของเขาก็คือ Iron Press นะฮะจะเป็นการกดทับศัตรูด้วยขนาดตัวที่ใหญ่นะฮะน้ำหนักก็หนักแล้วโดนทับอีกก็ไม่น่ารอดนะ แล้วก็ Lightning Spear นะฮะจะเป็นการปล่อยไฟฟ้าออกมาโจมตีศัตรูเขาเคยปรากฏตัวในภาค Tamer นะฮะคือแบบว่ามาเหนือมากมาถึงปุ๊บ กระทืบดาร์คไทแรโนมอนจนจมดินเลยนะฮะ แต่เพราะว่าคูลูมอนเนี่ยไปพัฒนาร่างให้กลายเป็นเมทัลไทแรโนมอนนะฮะ เกมก็เลยพลิกนะฮะ เจอร่างสมบูรณ์เข้าไปก็ตายห่าในบัดดล นั่นจึงทำให้ผมคิดว่าเมลดรามอนนะฮะความเก่งของเขาเนี่ยน่าจะอยู่แค่ในระดับบนๆของร่างโตเต็มวัยเท่านั้นยังสู้ร่างสมบูรณ์ไม่ได้อยู่ดีนะฮะ ของเทลมอนก็หมดไปแล้วนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นของเวอร์มอนบ้าง ลายที่ 5 ของเราในวันนี้ก็คือเฟรมวิซาร์มอนนะฮะ คือเวอร์มอนที่ใช้ดิจิเมนทัลแห่งความกล้าหาญนะฮะ ซึ่งที่จริงแล้วเขาสามารถเป็นแชทดรามอนได้เหมือนกันผ่านดิจิเมนทัลแห่งความกล้าหาญอันนี้นะฮะ แต่ผมอธิบายร่างนี้ไปแล้วใน part ที่1นะฮะ ถ้าหากใครสนใจก็ลองกลับไปดูใน part ที่ 1 ได้เฟรมวิซาร์มอนนะฮะเป็นดิจิมอนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะฮะต่างจากวิซาร์มอนธรรมดาที่มีนิสัยขี้อายไม่ชอบเปิดหน้า อันนี้คือถ้าหากตูทำได้ตูคงเปลือยกายเดินไปแล้วนะมีความมั่นใจสูงมากแบบโชว์เลยนะเขาถือไม้กายสิทธิ์ที่มีรูปร่างเหมือนกับไม้ขีดไฟนะฮะที่สามารถเสริมพลังเวทไฟของเขาให้แรงขึ้นได้ผ่านโปรแกรมขั้นสูงนะฮะท่าไม้ตายของเขาก็คือ Fire Claw นะฮะซึ่งก็มาจาก Thunder Claw ของวิซามอนธรรมดาแหละฮะแต่จะเป็นเวอร์ชั่นไฟเฉยๆ เขาเคยปรากฏตัวในภาค Digimon Frontier The Movie แล้วก็ Digimon Cross War ภาค 2 ด้วยนะฮะ ลายที่ 6 นะฮะโทเกโมกุมอนคือเวอร์มอนที่ใช้ดิจิเมนทัลแห่งมิตรภาพนะฮะด้านหลังของเขาเนี่ยจะมีคริสตัลน้ำแข็งงอกออกมาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันมีความเย็นเป็นอย่างมาก ถ้าคุณไปแตะแม้แต่นิดเดียวนะฮะมันเพียงพอที่จะแช่แข็งคุณในทันที เลยกลายเป็นว่าการป้องกันที่ดีที่สุดของเขาก็คือการโจมตีที่ดีที่สุดนะฮะแม้ว่าโทเกโมกุมอนจะเคลื่อนไหวได้ช้านะฮะแต่เพราะว่ามีการป้องกันและก็การโจมตีที่ดีเยี่ยม มันจึงคงความสมดุลในการต่อสู้ได้นะฮะท่าไม้ตายของเขาก็คือ Hell Machine Gun นะฮะเป็นการยิงคริสตัลน้ำแข็งออกมาใส่ศัตรู และก็ Crystal Guard นะฮะจะเป็นการสลัดคริสตัลน้ำแข็งที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมาสร้างเป็นโล่เอาไว้ป้องกันนะฮะเขาเคยปรากฏตัวในภาค Cross War นะฮะเป็นหนึ่งในประชากรของดิสโซน ลายที่ 7 นะฮะโอมอนคือเวอร์มอนที่ใช้ Digimental แห่งความรักนะฮะเขาเนี่ยฮะมีความสามารถในการตรวจจับขั้นเยี่ยมเลยโดยเฉพาะในเวลากลางคืนนะฮะเขาสวมใส่แว่น night vision ที่สามารถมองได้ในที่มืดนะฮะแถมยังมองได้ไกลกว่า 1 กิโลเมตรเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาสามารถลอบโจมตีศัตรูได้แม้กระทั่งแบบศัตรูเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าไอ้หมอนี่มันมาจากไหนนะฮะแต่ถึงกระนั้นก็ตามนะฮะโอมอนเนี่ยเขามีความสามารถในการต่อสู้ที่ไม่สูงนะฮะแต่ก็ยังมีความเชี่ยวชาญในการต่อสู้แบบลอบเร้นของนินจาท่าไม้ตายของเขาก็คือ Midnight Crush นะฮะจะเป็นการลอบเข้าไปข้างหลังศัตรูแล้วก็ตะปบด้วยอุ้งเท้านะฮะ ลายที่ 8 นะฮะ Searchmon คือเวอร์มอนที่ใช้ Digimental แห่งความรู้นะฮะทำให้เขากลายเป็นแมลงยนต์ที่มีนิสัยอยากรู้อยากเห็นนะฮะเพราะว่าดันไปใส่ Armor แห่งความรู้จึงทำให้อยากรู้ไปหมดทุกเรื่องอะไรไม่รู้ไม่ได้ต้องรู้เท่านั้นนะฮะซึ่งนะฮะเขามีความสามารถในการตรวจจับข้อมูลต่างๆผ่านเรโดมนะฮะเรโดมก็คือเรดาร์ตรวจจับที่ติดไว้บนหลังของเขานั่นแหละซึ่งสามารถตรวจจับได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าศัตรูจะเล็กแค่ไหนนะฮะคือมึงเล็กเป็นฝุ่นมากูก็รู้นะฮะเสียงเบาขนาดไหนโอ้โหขอแค่มีเสียงแม้แต่จึงเดียวรู้ตัวแน่นอนนะฮะถ้าหากมีการสั่นสะเทือนแม้แต่จะนิดเดียวนะฮะเขาก็รู้เหมือนกันนะฮะคือได้หมดแบบโซน่าแบบฟังเสียงแบบขนาด จับได้หมดเลยขอแค่อยู่ในรัศมีการตรวจจับของเขาก็พอนะฮะและนอกเหนือจากนี้นะฮะ Searchmon เนี่ยก็จะนำข้อมูลที่รวบรวมมาของศัตรูเนี่ยมาเล่นงานศัตรูได้ด้วยคือถ้ารู้จุดอ่อนก็คือลงมือได้เลยท่าไม้ตายของเขาก็คือ Hearth Jamming นะฮะซึ่งมันก็ไม่ระบุว่าท่านี้ทำอะไรได้นะแต่ถ้าหากดูจากชื่อท่าน่าจะเป็นการปล่อยคลื่นสัญญาณอะไรสักอย่างมารบกวนศัตรูและเขาก็เป็นหนึ่งในประชากรของดิสโซในภาค Cross War เช่นกัน ลายที่ 9 นะฮะอาเคโลมอนคือเวอร์มอนที่ใช้ดิจิเมนทัลในความซื่อสัตย์นะฮะกลายเป็นเต่ายักษ์ที่มีส่วนขาเป็นมีดนะฮะแต่ถึงกระนั้นก็ตามนะฮะเขาก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้เร็วเลยไม่ว่าจะบนบกหรือว่าในน้ำนะฮะแถมยังมีนิสัยที่เขาเรียกว่าไงดีล่ะมึงอินดี้เกินไปไร้ความกังวลนะฮะนานๆทีจริงๆถึงจะโจมตีศัตรูท่าไม้ตายของเขาก็คือ Ocean Storm นะฮะจะเป็นการเรียกลมโดยการตะโกนขึ้นไปบนฟ้าแบบขอลมหน่อยแล้วลมก็จะมานะฮะแล้วก็ Fin Cutter นะฮะซึ่งจะเป็นการใช้มีดที่เป็นขาเนี่ยโจมตีศัตรูเขาเคยปรากฏตัวในภาค Cross Wars นะฮะเป็นผู้เฒ่าโง่ๆขี้หลงขี้ลืม
อาเคโลมอนเป็นอะไรไหม อ๋อ ใครนะคาเมะ นี่แกลืมข้าไปแล้วเหรอ
ลืมได้ทุกอย่างแล้วก็ลืมได้ทุกคนเลยนะฮะแม้กระทั่งเพื่อนอย่างจีจิมอนเนี่ยอุตส่าห์มาทักทายก็บอกว่ามึงเป็นใครวะอะไรประมาณนั้นคือ เพื่อนมึงยังลืมเลยมึงจำใครได้บ้างหรือเปล่าในชีวิตเนี่ยทำให้เป็นหนึ่งใน Armor ของเวอร์มอนที่ไม่น่าใช้สุดๆเลยนะฮะคุณลองคิดป่ะว่าถ้าหากคุณเปลี่ยนเวอร์มอนของคุณให้เป็นอาเคโลมอนนะฮะมันก็จะลืมว่าคุณเป็น Tamer ของมันแล้วก็จากไป ลายที่ 10 นะฮะบูมอนคือเวอร์มอนที่ใช้ดิจิเมนทัลแห่งความหวังนะฮะซึ่งเราจะเห็นตราสัญลักษณ์แห่งความหวังอยู่ที่ผ้าคลุมซูเปอร์แมนของเขาอย่างชัดเจนนะฮะเขาเป็นวัวที่มีพลังทำลายล้างสูงมาก แต่เอาจริงๆแล้วนะฮะคือมันดันทำได้แค่เพียงชนไปตรงๆแบบเต็มแรงเท่านั้นไม่มีลูกเล่นอะไรมากกว่านั้นฮะเลี้ยวก็ไม่ได้ต้องชนตรงๆเท่านั้นพูดง่ายๆก็คือถึงมันจะแรงแต่มันก็หลบง่ายแถมยังเป็นดิจิมอนที่อารมณ์เสียง่ายมากๆเลยเรียกว่า EQ ต่ำสุดๆโดนนิดๆหน่อยๆไม่ได้ก็ของขึ้นแล้วฮะและก็ยังมีข้อเสียร้ายแรงอีกข้อก็คือถ้าหากมันเห็นสีแดงเมื่อไหร่นะฮะมันก็จะเกิดอาการบ้าคลั่งอยากจะชนซะเหลือเกินนะฮะแบบทนไม่ได้จึงกลายเป็นว่าเป็นดิจิมอนที่ไม่ค่อยน่าเลี้ยงสักเท่าไหร่นักสมมติว่าถ้าหากวันไหนคุณใส่เสื้อสีแดงก็ตายหาได้เลยท่าไม้ตายของเขาก็คือ Matador Dash นะฮะจะเป็นการพุ่งชนตรงๆแบบเต็มแรงนี่แหละฮะไม่มีเลี้ยวแล้วก็เคยปรากฏตัวในภาค Frontier The Movie แล้วก็ภาค Cross War อีกด้วยนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะฮะกับ 10 Digimon ร่าง Armor ใน part ที่ 6 นี้นะฮะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะฮะขอบคุณมากจริงๆมีอะไรอยากจะถามผมคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะฮะไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกันนะฮะวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีฮะ